อืออือ โอ้ยสวยมากเลย อุ้ยดอกนี้ขาใหญ่มาก ดูดู อืม อันนั้นไม่น่าได้นะเพื่อนนะ อันนั้นน่ะทิ้งไว้นั่นแหละไม่น่าได้ อืม อันนี้ดอกนึงมันแอบแล้วเนี่ย นี่มันแอบ โอ้หลายอีกแล้วสาวดิ โอ้ยเอาเอา เนื้อเพื่อนๆอุ้ยเจออีกแล้ว โอ้ย ดู กำลังขึ้นเลยพี่น้อง อุ้ย อุ้ยอันนี้ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ย อันนี้ก็เห็ดน้ำหมากเอ้ยไม่ใช่ เห็ดมะนาวไม่สนแล้วนี่สนอันนี้อุ้ยนี่ มันกำลังโผล่ดูดิ เออ โอ้โห โอ้ยหมาหนึ่งแล้วมันนี่สาวดินโอ้ย ป่าใหม่ของสาวดินเอ้านั่นน่ะดอกหนึ่งพี่น้องนะ เบิ่ง เห็นไหมดอกนั่นน่ะกำลังโผล่เนี่ยเอานั่นน่ะ เอาอยู่เอาอยู่เพื่อนๆเดี๋ยว โอ้ย ป่านี่เยอะนะนี่ ป่านี่เยอะนะนี่นี่สาวดินยังยางบ่ทัวเลยจ้ะ เอ้ย ป่านี่เดี๋ยวต้องเชิญน้องบีมาเก็บด้วยกันมันเยอะอยู่ ไม่ต้องแย่งกัน อืม นี่ มาเรียงกันไว้ก่อน เพื่อนๆเอามาว่างเลี่ยงกัน สวยมากดู เอานี่ไม่สวยอันนี้ อุ้ย มันนี่สาววารินพ่ายเสกแล้วปะนี่ ดูเพื่อนๆโอ้โหสวยมากเลย ดู โอ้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  นู่นตะกร้านู่นก็เต็มแล้ว ดูนึกว่าจะไม่ได้เห็ดวันนี้โอ้ย